คุณผู้ชมเคยประสบปัญหานี้กันไหมครับ พาเราตายแล้วเนี่ยเราขี้เกียจรอเวลามันเกิดใหม่ วันนี้ครับผมจะมีเทคนิคดีๆมาบอกนะผมแบบไม่ต้องรอเวลาเกิดใหม่เลยทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะ โอ้โหก่อนอื่นแม่งมืดแล้วขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับ มืดเร็วจังเลยวะเพิ่งอัดคลิปมืดแล้วอะ โถ่เอ้ย นอนกัน อุ้ยเช้าแล้วไวเหมือนโกหก ก่อนอื่นนะครับผมให้เรากดแท็บขึ้นมาครับ นี่ครับแล้วไปตรงทีมนะครับ แล้วก็เลือกพาลที่ตายไปเนี่ยของเรานะครับ ไม่ว่าตัวคุณจะตายกี่ตัวก็ตามแต่นะครับผมให้กดตัว R ตรงพาลที่ตายครับ กดเลยฮะปุ๊บอย่างเงี้ยทิ้งลงพื้นไปเลยครับ นี่มันจะอยู่บนพื้นอย่างนี้นะครับ เสร็จนะครับผมให้เราไปตรงเครื่องครับให้กด F นะครับ แล้วก็เลือกตัวอะไรก็ได้ครับให้มันมาเติมช่องที่ขาดไปนะครับผมให้เต็มช่องอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กลับไปครับ กดเก็บพาลที่ตายแล้วของเรานะครับผมเนี่ยเก็บเลยครับน้องหนึ่งน้องสองนะอันนี้นะครับผมมาดูนะว่าเลือดน้องเต็มเปล่า นี่ฮะเป็นไงฮะเต็มแล้วครับน้องหนึ่งกับน้องสองนะครับผมแค่นี้เองฮะไม่ต้องรอเวลา9นาทีหรือ10นาทีเลยครับ เป็นไงง่ายๆใช่ไหมถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายครับผม